สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผม SCARLET Y วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครตัวที่ 22 นะครับ ซึ่งมีการเพิ่มเข้ามาไม่กี่อาทิตย์นี้เอง นั่นก็คือป้า Ana นะครับ โอเคครับ เรามาเล่นแล้วก็วิเคราะห์การเล่นของตัวละครนี้กันเลย
Arriving at
โอเคนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Ana นะครับ โอเค
Prepare to attack.
เรามาจะดูว่าป้า Ana ครับเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค มีแท้งก็คือดีว่านะครับ ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าป้า Ana นะครับ ผมไม่ถนัดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ถนัด sniper มากๆ แล้วก็ ดันเป็น sniper สาย heal ด้วยก็ ยิ่งยากไปใหญ่เลยอะ
Five, 4, 3, 2,
โอเคครับ เรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันในเกมนี้
Capture the objective.
I will draw them into my web.
โอเค โอ้ เพื่อนเราตายไปต่อหน้าต่อตาเลย
The objective is now.
โอเค
Much better.
โอ้ โห ที่เกือบตายนะครับ เสี่ยงมากเลย
Watching your back.
ฮิวเพื่อนก่อน มอเพื่อนบังนะครับ เอาจะเข้าไปช่วยเพื่อนแต่ เพื่อนกั้นอ่ะมันอีกฝั่งหนึ่งกั้นเอาไว้ก่อน
This will help.
โอเคครับ
I have you covered.
I am saving the objective.
You're powered up. Get in there.
โอเค
Not bad.
I've seen worse. You're going to live.
โอ้หิวยากเหมือนกันนะเนี่ย
It's just a scratch. You'll be fine. My shots find their mark.
โอเค
I have your back. Get in there. I'll keep you patched up.
โอ้ย
They're taking the objective.
จะสู้เหรอฮะ
Defensive.
จะสู้เหรอ
Watching your back.
โอเคครับ โอ้
You're powered up. Get in there. I have your back.
โอเค ไปได้สวยนะครับตอนนี้
First round, one.
โอ้ พอดีเลยครับ หลบทันพอดีเลยเมื่อกี้
Score 1-0.
ตอนนี้เราได้ยึดฐานได้1แต้มมานะครับ ถ้าชนะอีกครั้งหนึ่งนี่เราชนะไปเลย ป้าแอนนานี่ก็มีการพัฒนาจากแพทที่แล้วนะครับ ก็คือที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ เมื่อวานหรือ2วันที่แล้วนี่แหละครับ ที่แต่ก่อนมันจะยิงได้แค่8นัดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้มันยิงได้10นัดแล้ว
Life.
ก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ โอเค โอ้ จะเข้าไปฮิวเพื่อนกับผมพร้อมกันอะไรเงี้ย แต่
The objective is now
ฟาร่ามายิงไว้ก่อน เมื่อเวลาฟาไม่ใช่ฟาร่าสิ อานาซูมนะครับ มันจะเดินช้า โอ้โห ผมนี่ไม่แม่นเอาซะเลย เอ้าป่าไม่โดน
Get back in the fight.
โอ้ เต็มเท้าเลยครับ เหมือนจะไปได้สวยครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็เก่งกันมากครับ <coughs>
Join me! I'm ready to start a blizzard. All systems checked out.
You're powered up. Get in there.
ไปเลยเพื่อน
You're going to be okay.
ตอนนี้เพื่อนเราก็มาอยู่หน้าบ้านของอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ สายโหด โอเคครับ โอ้โห ก็
Victory.
ชนะไปแล้วนะครับ เพื่อนเราเก่งกันมากครับในทีม เลือกตัวแบบให้มัน balance กระดานนะครับ ก็เลยชนะอย่างง่ายนะครับ
Play of the game.
อันนี้ก็อยู่ทีมเรานะครับ ที่ได้ Play of the Game
Now entering King's Row.
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่2นะครับ ในด่าน King's Row อีกแล้วนะครับ
Prepare your defenses.
เราเป็นฝ่าย Defense นะครับ แล้วเราก็ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเราก็จะเล่นตัว Ana เหมือนเดิมนะครับ จะมาดูว่าศักยภาพของเธอนั้น สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เหมาะกับ Attack หรือ Defense มากกว่ากันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับที่ผมก็มีไรฮาร์ดมีแม็คครี มีฟาร่า แล้วก็ เกนจินะครับ
Attackers incoming in 30 seconds.
ส่วนอีกคน นึง ยังไม่เข้าเกมมานะครับ เดี๋ยวต้องรอ
And we'll get through this just fine.
ผมว่าถ้าอีกตัวหนึ่งเล่นเป็นสาย heal นะครับ แบบช่วยแรง Ana อีกทีนึงก็ จะ work นะครับ เพราะว่า Ana heal ตัวเดียวมัน heal ช้าไปนิดนึงครับ เพราะว่ามัน อย่างที่เห็นนะครับ มันต้องแบบยิงปัก ปัก ปักเนี่ย แล้วก็ heal แต่ละครั้งก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
Five, 4, 3, 2, 1.
โอเคครับ
Attackers incoming. Defend objective A.
I've seen worse. You're going to live.
โอเค มา ตอนนี้ไลฮัททีมผมตายไปแล้วนะครับ
Healed up.
Take your medicine.
เกนจิอยู่นิ่งๆหน่อย
Watching your back.
อ๋อตายอีกแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ในจุดที่แบบผมมองไม่เห็นนะผมก็เลยแบบยิงไม่ได้
ده هيفيدك.
โอ้โห ตอนนี้วุ่นวายมากเลยอะ โอ้ เต็มพุงเลย อีกตัวหนึ่งเขาก็เล่นเกนจินะครับ
لسه في ناس لازم احميهم.
ตอนนี้ทีมผมก็ไลฮาร์ดก็ไปถึงจุด A นะครับ ก็ ไปเหยียบฐานไว้ก่อนเพื่อไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งมันยึดได้อะไรเงี้ย
You're powered up. Get in there. I have it.
เมื่อกี้ผมจะยิงให้ไลฮาร์ดนะครับ แต่ว่ามันไปโดนอีกตัวหนึ่งแทน ไปโดนจังแกรสแทนนะครับ
Get back in the fight.
โอเค โอ๊ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห เมื่อกี้แบบ ถ้าผมยิงไม่ทันนี่ผมก็ตายเหมือนกันนะ แต่ด้วยความหล่อเหลาเอาการของผมก็เลยแบบ ยิงโดน ผมจะยิงหลับแต่ผมไปกดไม่ทัน ไปเลยเกนจิ โอ เค เกนจิไม่เป็นไร แม่แอนนาอิวอยู่ยู อยู่อยู่ยูอะไรล่ะอยู่อยู่ลูก <laughs> มา เอา กดผิดนะครับ โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
Get back in the fight. Objective is under attack. You're powered up. Get in there.
หลับไป ตอนนี้เหตุการณ์อยู่ในช่วงชุลมุนนะครับ โอเค โอ้ย ผมโดนเกนจิฆ่า
في الامتحان يكرم
ตอนนี้ เพื่อนผมก็ไปที่
قوي.
จุด Objective A แล้วนะครับ
Victory draws near. Defend! Our point is under attack. Let us welcome our guests.
โอเคครับ ชนะไปอีกแล้วนะครับ ก็ โอ้โห ทีมผมนี่แบบ ผมไม่ได้เก่งเลย แต่ว่าทีมผมมันแบบ มันเป็นเหมือนมืออาชีพมากเลยครับแบบ คนนี้ตายคนนี้มา คนนี้ตายคนนี้มาแบบสลับกันไปเรื่อยๆทำให้แบบ มัน จุดที่เราแบบต้องป้องกันนะมันมีคนแบบอยู่ตลอดเวลาทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถเข้ามายึดได้นะครับ สุดยอดจริงๆเลย โอ้ เก่งมากเก่งมาก ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเล่นตัวละคร Ana ในความคิดของผมตัวละคร Ana เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งสองฝ่ายเลยทั้ง Attack แล้วก็ Defense แต่ Ana จะฮิวช้าบวกกับไม่สามารถปีนขึ้นที่สูงได้ทำให้เวลาเล่นมีความยากพอสมควร จึงควรมีตัวฮิวอีกตัวมาคอยช่วยฮิวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าอยากให้ผมเล่นตัวละครตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ